เสื้อโพส
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์ว่างไหนนอโอ้เอาเชิญเชิญครับ เชิญเชิญ
หยังนี่พากันมาหยังนี่
อ่า
พอดีกำลังคุยกับ
กำลังคุยตกลงกับลูกรายละเอียดหลายอย่าง
เรื่องอัน รายละเอียดหลายอย่าง
นะครับรายละเอียดหลายอย่างครับ
ว่าสิได้เฮ็ดรอบเนี่ยมันเรียบร้อยหมด
เพื่อนเราไปนั่งข้างนี้ก็ได้
ของผู้ใดของ
อาจารย์เนี่ย
เฮ็ดมันถูกต้อง
นั่งมองได้เย็นๆเอามองเย็นๆพี่เพียงนี่เดินนี่แหละเดี๋ยวแป๊บ
เออ
เอาเอานี่แล้วนี่ละนี่แล้ว
เดียวครับ ป้าดเถอะ
จับมานั่งนี่จ้ะ
ขออนุญาตแป๊บเดียวเด้อครับผมทักทายพี่น้อง
เขา
ทั้งทั้งอันไล่สดในคลิปเนาะนี่
นั่งกัน
แอบถ่ายคลิปวิดีโอครับ
เออมามาครับมามา
โอ้ย มากกับว่าบอกร้อยแม่ร้อยร้อย
เอาเย็นๆนี่แหละ
เขาแฮงกันน่ะเขาแฮงกันว่าอยู่ปู่สนชัยคือบ่เว้าเลี้ยงน้องคำหลา
เออ
นี่แหละครับ
เนี่ยพะนะ
ว่าแม่
เพลงเพิ่นเขาหกแล้วจ้ะหกแล้ว
ผู้เศร้าฉันฟังอยู่
ฮะ
หกหกหกแสนกว่าแล้วเพลงเพิ่นน่ะ
ฉันฟังอาจารย์เว้าอยู่ ที่ไรสด
โอ้นี่เอา
หกแสนกว่าแล้ว
คือว่าให้เรานางฝุ่นมันจังนั่ง
นี่นะจ้านี่นะจ้า
บ่มองเย็นๆ
จ้านั่งนี่จ้า
ได้แล้ว
มันจะได้เธอ
นั่งอากาศเย็น
เอาวันพาออกได้ไหม
แล้วนาง
เออ
นางโซฟามันจะได้เธอ
โอ้ย
โอเคค่ะโซฟาเย็นๆไปจังใด
เออ
เอากระเป๋านั่นออกมาจากเรา
มาจังใด ปู่ไปยังไงมายังไงเนี่
อ่าตัวอาจารย์เนาะ
ย
เออลอยมากไหมเนาะ
สิมาเฮ็ด สิมาเฮ็ดอีหยังมาเฮ็ดธุระมาเฮ็ดธุระไอ้นั่นจัง
โอ้ซุ่ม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 
ผ่านมาทางนี้พอดีครับ
น้อย
ซุ่มบักขนาดเลย
เอามือกองกับนางหันก็ได้มือกองกับนางนี่ก็ได้แล้ว
อะไร
เออนั่งรถ
นาง
แม่บ่นะ
นั่งเลยนั่งเลยแม่จะไปนั่ง
บ่แม่บ่ยากหรอกแม่สินั่งพี่
น้ำกันไป
ไปเอา
เดี๋ยวจะหันไปทางนั้นล่ะ
ไปเอาบักม่วงมาไปบักม่วงมาโลดเรียกมามา
นี่ล่ะก็ไปเอาน้ำน้ำมาให้เราแม่ลูกเอา
เออเอา
ก็น้ำให้แล้ว
น้ำมาให้ปู่ให้
เอามา
มา
น้ำเย็น
แล้วนี่ไงนี่ไง
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
เอาคุณแม่คุณแม่นั่งน้ำกันหมด
ลา ปู่ของเรานะคะปู่
ผมนั่งไว้
เออพอดี
สนชัยนะคะ
อันนั้นอันนั้น
มาเสื้อ พี่น้อง
เอฟ ซี เพิ่นว่าคือบ่อันนั้นปู่คือบ่เว้าหาคำหลาเนี่ยพะนะว่า
นั่นเย่โอ้ยบ่ให้จักหน่อยแหน่
วันนี้ปูมา
เออ
ปู่ก็ได้
เซอร์ไพรส์ดิลูกปูมาเซอร์ไพรส์เฮาวันนี้
อยาก อยากจะทวด
หลังมาซื้อให้ได้เนาะ
อยากจะทั่ว
ครับ
ทั่วเพิ่นเข้าใจและล่ะบ่เป็นหยังดอกเฮา
เออมันมีดอกบ่มีดอก
เฮาเพิ่นเข้าใจหมดแล้วล่ะว่า
เนาะ
ว่ามันเป็นจั่งใดปู่ก็อธิบายเข้าใจได้แล้วว่าขันครูอันเดียวกันสิให้ปู่
เออ
เออ
ไปอั่นนั่นได้จั่งใดเนาะก็เบิ่งไปซั่นล่ะอ่าเฮ็ดขันครูขึ้นมาแล้วบ่มีผู้ใดสิมานั่นน่ะล้มขันครูเจ้าของเจ้าของไปล้มขันครูเจ้าของมันก็ส่ำกันกับกับไอ้มอดตะเกียงเจ้าของตัวเนาะสิ
ครับ
ยังสิว่าว่าหนูหันนึกถึงปู่หนูอยากขอปู่แต่ว่าหนูบ่มีเวลาแต่ว่า
ทำจั่งใด
หนูขยับเข้ามาตรงนี้ลูกจะ
หนูอยากถามปู่
ที่
ได้ฟัง
อยู่หนูก็
เอามากราบปู่
อัน
เอามา
ติ
กราบ
แล้วพี่ครับ
ถามว่าจั่งใด
กราบกราบพระกลางคืนหนูก็นึกนึกหาปู่นี่เด้หนูก็ได้แบบ
เออถามว่าจั่งใด
แบบพอดีปู่มาเลยหนูก็ยังอึ้งอยู่เอ้า
นึกถึงก็มาพอดี
อ่า
โอ
เพราะว่าอันหนู้มีแนวของใจอยู่ปู่เพราะว่า
คือพอดีเลย
เอออันใดล่ะ
อันของที่ปู่ให้หนูอะกล่องมันแตกนะหนูอยากให้ปู่เบิ่งว่า
อ่าบ่เป็นหยังแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าอยู่ในนี่ล่ะ
อันนี้ของปู่บ่ของ เออ
อันนี้อันนี้เพิ่นบอกว่าจั่งใดอ่ะ
อัน
อันคำเว้า
เพิ่นว่าห้ามเปิดห้ามหยัง
บ่แม่นอันนั้นคำเว้าอธิษฐานเฮา
เออ
อ๋อจับจิตจับใจ
จับจิต
เออนั่นเว้าได้อยู่ นั่นนั่นนั่นเอามานี่
เพิ่น
ม่วง
บักม่วงนั่น
อัน
โอ้แนวฟาดติ
เออบักม่วงนั่นอันอยู่ต้นนั่นมันก็หลายโพดเนาะ
โอ้อันที่เราเก็บเก็บกินไว้นั่น
เออนั่นน่ะ
ปูเขาห้องอัดเพิ่นเอาเขาไปห้องอัดนำได้นี่เพิ่นเอาไปอัน
นั่นละดีแล้วมีคนถามบ่ล่ะ
อัน
เพิ่นเอาเข้าห้องอัดพร้อม
ว่า อันมันกรอบมันแตกหรือยันแบบอันอันมันฟ้ามันเปิดออกยังมันออกนะหนูก็เลยใส่ถุงแป๊บไว้
มันคือแตกเป็นหยังคือแตก
เออก็ดีแล้วล่ะก็ตัวอันนี้มันก็บางๆนะเนาะ
ก็แก แกใช่แกเปลี่ยนกระเป๋าเอาแป๊บใส่แป๊บเขาใช่
ว่ามันดังแห้งบ่ติมันเลยแตก
อืม
เราใส่กระเป๋าเดิน
มันบ่เป็นหยัง
หนูก็เลยแบบอยากพ่อปูแต่ว่าหนูก็หาจังหวะ
ทางตลอดอืม
มันบ่เป็นหยังอันนี้มันบ่เป็นหยังมันแตกก็บ่เป็นหยังดอกเฮาก็เฮาก็เฮาก็คันมีเวลาคันมีกล่องส่ำกันเฮาก็ไปเปลี่ยนได้
เวลาที่แม่ เออ
เออ
เราบ่บ่ได้เปิดเลย
ฮะ เออ
เออ
บ่เปิดก็บ่เปิดล่ะเนาะคันบ่เปิดก็ไว้จั่งซี้ล่ะไว้จั่งซี้เอามันบ่เป็นนั่นดอกโอ้ย
เอาไว้สั่นละลูกเอาไว้สั่นละอืมนั่นละโอเคแล้วนั่งก็ฉลาดหาถุงมาใส่
เออ
หนูก็เลยหาถุงมาใส่
เขาก็เขาก็ว่าเนาะว่าเอออันปู่คำหล้าเป็นจั่งใดแหน่เอาคำหล้าเป็นจั่งใดก็แม่สุภาพนั่นตั่วนั่นแม่เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
พี่ตั้ม พี่ตั้มทางนั้น
แม่สุภาพ
นั่งนี่ก็ได้
อืม
หนูก็เลยอันไปวัดหนูก็เลยไปบูชาอันปู่เพิ่นมา
ไปวัดไส
เอาไปมุมพุ่นก็ได้มาครับ
แม่พาหนูไปค่ะปู่
อ่าแม่อยู่บ้านพู้นนะ
แม่แม่พ่อเลยค่ะ
โอ้อันนี้
แล้วพ่อ
อันนี้มันก็เป็นของอันที่ว่าปู่เคยให้ก็ก็แบบเดียวกันล่ะกับ
โดยแบบเดียวกัน
นั่นน่ะเฮาก็เหน็บใส่นี่อันนี้มันก็เดียวกัน
ของหนูเอาใส่กล่องเขาอันกล่องใส่เงินแม่ปูหนูไว้ในหันเลย
เออเออ มันก็มีนาคมีเพชรนาคาก็มีนาคกันแบบเดียวกันนี่ล่ะบ่เป็นหยังแล้วก็ดีแล้ว
เอาได้น้ำ
ไว้ในกล่องกล่องเขา
วัดใด วัดใดนี่เพิ่นเอามานี่
วัดอันหนูก็บ่ฮู้แม่พาหนูไปปู่
ดีอยู่ดอก
เออ
ของเอาให้ก็คันบ่แม่นแนวดีเพิ่นก็สิบ่ให้ดอกดี
อืมนั่นแหละลูกเอาใส่ติดตัวไปนำ
มีแต่ของดีเนาะ
บัดนี้อั่นเขาก็บอกอยู่ดอกมีแต่แต่ว่า
ติดตัว นั่นล่ะ เก็บไว้ลูกเก็บไว้ดี
ปู่ยามใดสิอันนั้นอยู่พู้นแหมอยู่อั่นหลวงพ่อพู้นแหม
นี่แม่ ไปกล่อง
หม้องเราไปพู้นแหมยายภาพ
บอกคำบอก
ๆกล่องกล่องใส่
หม้องเราไปอยู่อั่นวัดหลวงปู่หมุนพู้นน่ะ
กล่อง ของใส่
คำหมกลงแม่นี่คำหมก
อืมเรื่องเลย
ใส่กล่องข้างหลัง
เดินร้านสาวมาหา
มันเรียนสีไม่เห็น
คำหมก
กูแน่น
มาหาปูเร็ว
มันจะเบื่อไหมลูกมันจะเบื่อ
หม้อง
ไปไปใช่ก่อนอาจารย์
หม้องเราไปวัดหลวงปู่หมุนพู้นแหมศรีสะเกษแหม
ศรีสะเกษวัดหลวงปู่หมุน
คือบ่พาคำหล้ามาวัดหลวงปู่หมุนแหน่ว่าซั้นว่า
เปลี่ยนถุงนี่หาหลายอยู่เด้
โอ้
อืม
บอหมายถึงว่า
มันสิได้ดังคืออุ๋งอิ๋งพะนะว่า
น้ำหนักมันเยอะ
ว่ามันสิได้ไป
มันหากล่องใส่
อันก็เลยว่าโอ้ยช่วงระยะนี้ปู่ก็บ่ได้ว่างเนาะบ่ได้ว่างมีแต่แต่แล่นแล่นหน้าแล่นหลัง
คำหมก
เดินหาหลานสาว
คำหมกคำหมกเอาโทรศัพท์ลงมา
คำหมกผู้ใดล่ะผู้ใด
นะ ไอ้คำมกเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นเนาะครับอาจารย์
มาหาปูเร็ว หลานสาวอยากลงอากาศ
ลงมา ค่ำเนี่ยค่ำกำลังมานี่เทียนค่ำเขา
ฮ้อง
ลงไปเลย
ฮ้องก็ฟังได้อยู่ดอกฟังได้อยู่สำเนียงลาวกับสำเนียงไทยมันก็บ่คือกันเนาะบางคำมันก็เป็นตัวมันก็เป็นตัวลาวก็ลาวไปลาวไปเว้าไปน่ะมันก็
อืม
ผู้ว่าเสียงมันคือกันกับพิมพา
อ่ะ
ฟังเอา
บัดนี้บัดนี้ก็
โอ้
บัดนี้ก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่า อย่าไปเทียบพิมพาพะนะว่า
ครับ
อันผู้บ่บ่มักก็คือบ่มักล่ะเนาะ
<laughs> ธรรมดาเนาะ
เอาว่าไปสมัติแหละ
ก็บ่บ่บ่เป็นหยังก็บ่เป็นหยัง
ว่าจะได้กับว่าไปละ
คือเป็นศิลปินนี่แนวใดสิให้กำลังแรงใจกันนี่
คำบกลงมาพี่เร็ว
เฮาก็เฮาก็ให้กันไป คันบ่มีทรัพย์สินเงินทองปู่ก็ว่าน้ำใจนี่ล่ะให้กันมันได้
เอากล้องลงมานำ
คันน้ำใจให้กันได้เนี่ยก็แทนทรัพย์สินเงินทองได้
ครับ
เฮาบ่มีทรัพย์สินเงินทองแต่เฮาปันน้ำใจแบ่งปันน้ำใจก็แค่นั้นเองมันคนเฮาถ้าบ่มีอคติต่อกัน มันก็ซอยซุกยู้ศิลปินให้ไปได้เห็นบ่ล่ะ
อืม
ปู่ก็บ่ได้นั่นปู่ก็ปู่ก็ภาวนาอยู่ว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ผู้ใดเข้ามาหาปู่แล้วแล้วนี่ก็ก็ให้ให้ดีให้เด่นให้ดังจังซี่แหม
โอ้ย ยกมือเอาลูก
อ่าปู่ก็บ่ได้มาปู่ก็บ่ได้ว่าเอ้าเฮ็ดผู้นั้นแล้วสิปล่อยผู้นั้นถิ้มมันก็บ่แม่นเนาะปู่ก็ว่าบ่มีเวลาบ่มีจังหวะอ่าที่จะมามาซื่อมื้อนี้ปู่ก็ผ่านมา
ครับ
ผ่านมาก็ว่าเอาไปแวะกันหน้าบัดนี้
<laughs>
แอดมินเพิ่นว่าเห็นมานพไปหันไปนี่โพสต์ลงจักนาทีว่า
อ่ะ
คือเห็นโพสต์ลงเฟซว่าไปไสซั้นหนิ
ไปไส
ผมนึกว่าแต่บ่อยู่
<laughs>
ผมเห็นเฟซอยู่
ครับ เออ
เอ้าไปบ่ไปก็ต้องแวะแม่สุภาพก่อนว่าก็เลยพากันว่าเนาะแวะ
ครับ มาจากหม้องหันละก็เลยมาหม้องนี้
เออ
<laughs> ครับ
ก็นั่นล่ะก็เลยอั่นพากันว่าแวะซะก่อนจั่งค่อยสิอั่นไปอั่นหม้องพู้นไปหาอาจารย์หน่วยจักหน่อยเพิ่นไปเบิ่งอั่นอิหยังให้จั่ง
ครับ
ครูกินข้าวแล้วบ่
ซี้นะ
อืม
จ้ะกินข้าวไป
กินแล้ว กินแล้วก็มานี่ก็บ่กินบ่ได้ดอกเบาหวาน
อืม
<laughs> ก็มาไปได้สุทางเนาะบ่ไปจังได
ตอนนี้สิกินหยังตอนนี้
บ่กินแล้ว
ไปกินอยู่ร้านบ่
บ่ายสามโมงเลยมากินหยัง
อืม
ไปกินอยู่ร้านบ่กินหยัง
บ่กิน โอ้ยกินแล้วกินแล้ว อืม
เอานี่นั่นคำมุกมาว่า <laughs> หน้าบ่ผู้หญิง
อืม
หมูม่วง
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ผู้ใดนี่
แจ่ว
เอากลับปู
โอ้ยน้ำลายแตก
นั่นล่ะ
อันนั้นอย่าคำมุก
คำโมกคำโมกบ่ติ
เฮ็ดแจ่วคุย
เออนะ
เออเอาเอาเอา
เออ ห้ามให้เด้อ
เดี๋ยวคือให้
แต่เก่าให้รู้เด้
ไปฟังเล่ามื้อนั้นไปหาปูอยู่แล้วก็ไปไห้สะอึกสะอื้นจะว่าไห้อีหยัง
อืม
จักไปพ้อหยังบุ
แล้วไปพออีหยังว่าติจิต
มีแนวอัน
ให้ไว้ก็เสียง
จิต
มีแนวสะกิดใจ
จิตอ่อนเป็นซั่นล่ะ
เอาโพดกล้องมา
จิตอ่อน
อืม
เอาคลิปเด้อเอาคลิปปู
กูมายาม
ปูมายามบางสิ
บัดนี้อันนั้นสุดอยู่นี่ก็ยังยังอยู่ตัวนี้สุดไผนั่น
เออ อาจารย์ล่ะ
ฮะ
สุดแม่ภาพติ
สุดไม่ใช่ภาพเอามาใหม่ตัวน่ะสองสามสูตรน่ะ
คุณย่าคุณย่าตัดมาโชว์ไว้กันว่าย่านบ่มม้คำ
โอ
เพิ่นต้อง standby ไว้ตลอดตลอดตัวอาจารย์
ลาอยู่
เอาสูตรคำลาสิใส่นี่เด้สีเขียวนี่เด้
เอาไว้อยู่นี่ เออ
อ่าย่านบ่มมคำลาอยู่ดอก
คำลาก็ใส่มือนั่นก็เป็นสูตรเขียวนี่เด้ก็แม่แม่สุภาพกับสแตนบายไว้เด้ล่ะ
standby ไว้เวลารับเชิญเพิ่นน่ะ
แบบว่าบ่ บ่คิดว่าคำลาสิมาดิ
เพิ่นน่ะ
อืม
เอาอีหลี
เออเพิ่น
นั่นแล้วกะสิซ้ำเฮ็ดไว้ให้ตัว
เพิ่นแล้ว
เออบ่คิดว่าคำลาสิมาแต่ว่าไปสร้างเขาไว้ซื่อๆแหม
บัดนี้เรื่องเรื่องพวกเอกสารนี่ตรวจเบิ่งแล้วติ
นี่แหละครับเดี๋ยวนี้คือละเอียดแก่ใกล้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนี่นิดเดียวนิดเดียวครับ
แล้วก็กลับไปอีกไปเขาเซ็นไปให้มันผ่านแล้วติ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
เหลือ
โดย
เอ่อเว้าก็เว้าภาษาเจ้าของนี่ล่ะบ่ต้องไปนั่นบ่ต้องไปลืมภาษาเจ้าของเขาก็ฟังออกคือเก่า
แม่ให้เพิ่น ให้เพิ่นอัน
ยิ้มอย่างเดียว
อันนี้วัฒนธรรมของทางเพิ่นล่ะการแต่ง
มีแต่ยิ้มอย่างเดียว
อืม
ตัวการร้องเพลงแม่บ่ให้เปลี่ยน
เออก็มันเป็นของของเจ้าของอยู่แล้วมันก็เฮาก็ บ่ลืมมันล่ะเดี๋ยวเขาสิว่าโอ๊ยบ่ทันหนังมันก็ลืมกำพืชเจ้าของแล้วปฏิว่าเนาะ
อืม
เอ่อเฮาก็เฮาก็แนะนำเจ้าของว่ามาจากนั้นจากนี้เฮาก็บ่ได้นั่นดอกเฮาก็พยายาม
แม่ให้ พี่ละเป็น จ้ะ แต่การแต่งตัวไปพี่ละเพราะว่าชุดชุดทางพุ่นมันสวยเนาะมีหลากหลาย
อืม อืม
หลายมีหลายแบบหลายอย่าง
เอ้าเฮาก็เอามาใส่ก็ได้เดะล่ะเอามาประยุกต์ของเราใส่
สรรหามาให้ใส่จ้ะ
เป็น เพิ่มเติมก็ได้แล้วคันมันหลายชุดอะ
จ้ะปู่
อืม
ชุดเป็นสินพื้นเป็นอิหยังเป็นอันนั้นอันนี้มันก็สิมันก็สิไคอยู่ตั่วมาประยุกต์เอ่อประยุกต์ใช้ เออ เป็นจั่งใดร้องยากรึร้องง่ายร้องเพลงนี่
ถาม เออนั่นน่ะถามความรู้สึกแหน่ให้
ฮะ
ก็
เว้าให้ปู่ฟังแหน่
ก็ ก็บ่ยากปานใดก็บ่ง่ายปานใดก็เติบหนึ่งอยู่ปู่แต่ว่าหนูก็ เอิ้นหาปู่นำแล้วก็ปู่
อืม
ปู่ฝั่งลาวนำก็ บัดแล้วก็ได้เองเด้ปู่
เออนั่นล่ะมันก็ได้เองนั่นล่ะ
เข้าทำอิฐน่ะย้านบ่ได้ร้องบ่ตรงร้องบ่ติ
เอออาจารย์สวัสดิ์เลาก็เฮ็ดดนตรีอุ้มดีอยู่เดะล่ะอาจารย์สวัสดิ์ก็ได้
เออ บัดเทื่อที่สองหนูยก
ทางลำ
อั่น มือหาปู่ หนูเอิ้นหาปู่นำแล้วก็เข้าไปได้เบิดเลย
ร้องบ่โดนดอกร้องจักเที่ยวล่ะได้ร้อง
เพิ่นเพิ่นเข้าไปรอบแรกมันสิร้องยืดจักหน่อยจ้ะ
เออ
บัดพอเอาอีหลี ฮ้วยเป๊ะแล้วเฮ็ดหมู่อาจารย์หมู่แม่พากันเฮ็ดมือใส่จังหวะให้เพิ่น
เออ ให้มันให้มันคือหมอลำนี่ให้มันโจ๊ะๆตัวเขาอย่าให้มันไปยืดบ่แม่นเพลงช้า
จ้า เฮ็ดให้เพิ่นโจ๊ะตกห้องปั๊บปั๊บปั๊บ
อืมนั่นล่ะ
ได้ได้ไวได้ไวแต่ว่าเพิ่นก็ช่วงช่วงพักกลางกลางฮอดกลางกลางอ่าเพิ่นอยากเพิ่นอยากลา
อืม
ไปลักปิดแอร์ซั้นตั่วปู่เพิ่นไปลักปิดแอร์
เออ
เพิ่นบ่มีอากาศหายใจบัดนี้
<laughs> มันก็บ่ยากมันก็บ่ง่ายขอให้เราศึกษาไปเรื่อยๆอ่าทาง
อืม
อ่าคำร้องจั่งซี้เราก็ ว่าไปช่วยจั่งซี้ก็บ่ได้เดะแม่นบ่ล่ะภาษาเจ้าของก็ว่าไปช่วยร้องไปช่วยนั่นไปนี่เราสิว่าไปช่วยไปหยังนี่ก็บ่ได้เราต้องเอาภาษาเจ้าของน่ะใส่โลด
อืม <laughs> ไปซอย
ตัว
เขา
อืม
ช่อตัวช่อ
รู้จักอยู่แล้ว
ซอโซ่กับซอช้างเนาะ
กลายเป็นตัวซ้อ
เออ
อืม
ไปเสียเลย
เออคันคันแม่นให้ให้ปู่ไปคุมปู่ก็สิ อยากให้ร้องสำเนียงเจ้าของพู้นแหล้ว
อืม
เสียงเป็นสำเนียงเจ้าของออกลาวแหน่สำเนียง
ครับ
เอกลักษณ์ไปเอกลักษณ์มันเนาะ
เจ้าของแหน่ มันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ
อืม
อืมมันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของอยู่แล้วเพราะว่าเราก็
แม่น
เราก็ สิไป สิไปดัดเป็นภาษาไทยเลยก็ คนก็สิว่าเรามาจากไสอีกน่ะเนาะคันว่าเป็นภาษาเราจั่งซี้คนก็สิว่านี่ติ คำหล้าเป็ดน้อยเขาก็สิว่าไปเป็นเอกลักษณ์
อื ม
อืม
<laughs> พอดีก่อนอาจารย์สิมานี่ก็เลยนั่งคุยกันอยู่เว้าสิเว้าหลายเรื่องก่อนสิสิไปสู่โลกภายนอก
อืม ว่าสิแอบฟังอยู่ทางนอกเออว่าสิแอบฟังอยู่ทางนอกอยู่ดอกว่าสิพากันเว้าพื้นอิหยัง
ครับ นี่ สิเก็บรายละเอียดคอมเมนต์มาแหน่เก็บอ่าผู้
<laughs>
โอ้มีการ
นั้นผู้นี้เว้ามาแหน่
มีการสิจอบฟังไหม
แล้วก็ สิเว้ากับลูกตกลงกับลูกให้ให้โอเคก่อนนะก่อนสิออกไปสู่สายหูสายตาพี่น้อง
อืม
อันนี้เฮาเฮาเว้า
อืม
อีก
เว้าหลังจากไล่บ่
ครับ ก็เว้าก็ให้เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าแล้วจักหน่อยก็ได้
เว้าให้เราฟัง ให้แล้วก่อนหลังจากไล่จังค่อยคุยส่วนตัว
ครับครับ นี่ล่ะก็สิเว้าให้ฟัง
อืม
หลังไมค์หลังไมค์
บ่ดีครับ บ่ได้เมกกันมาอาจารย์มา
หลังไมค์เลยซ้ำนัดมาตัวนี้ซ้ำนัดนัดมาตัวนี้โอ้พอดี
แต่ว่ามาเซอร์ไพรส์ <laughs> โอ้ยผมยัง
จำนัด
พอดีเลย
ดีใจดีใจ
มาเนาะ
เออ
ขอบคุณหลายๆเอาก
เอาเอาก็ นั่นล่ะเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนล่ะเฮาเฮาเฮาบอก
็ถือว่าขอบคุณอาจารย์ นั่นเอง
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน
เฮาสอนแล้วเออ
แม่น
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
แม่นแม่นครับพ้อกัน
เออ
ขอบคุณหลายๆ
พู้นล่ะในคลิปหน้าพู้นล่ะ
เอาฝากแม่น่ะฝาก
เอาครบไป
ฝากให้ฝากก่อนฝาก
หนุก ครบหรือยัง
ฝากช่องปู่ไว้เอา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะซอยอันปู
เพลง
ช่องหยังช่องหยังเว้า
ไอ้ช่องตามตามห้อย
อ่า
นี่
อารยธรรม
ตามห้อยระยะธรรมนะคะ
เออคำลาก็ฝากช่อง
เอา
หนูกับฝากเอฟ
นี้ไว้ให้ เอฟซี เมตตาสงสาร
ซี ปู นะคะ อันซอยด้านซอยเชียร์เพลงผลงานเพลงใหม่หนูซิงเกิลแรกนะคะพี่น้องหอบฝันข้ามโขงค่ะพี่น้องค่ะ เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตหนูเลยค่ะ
เออ
ชื่อว่าหยังล่ะหนูอะ
คำลาเพชรลำเพลินเป็นหน่อยกราบกราบกราบค่ะ
<laughs> จั่งซั้นตั่วเนาะ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้อง
เออ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ลูก